สวัสดีค่ะ เจอกับยาย่าอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีสินค้าราคาประหยัดมานำเสนออีกแล้วนะคะ เป็นกางเกงผ้าอ้อมผู้ใหญ่ Permax นะคะ ราคาประหยัดมาก ราคาถูกจริงนะคะ แต่ว่าคุณสมบัตินั้นสุดยอดจริงๆค่ะ Permax ของเรานะคะ ก็จะมีไซส์ M ถึง L นะคะ ที่รอบสะโพกนะคะ 26 ถึง 38 นิ้วนะคะ เราจะบรรจุในถุงใสถุงละ 8 ชิ้นแบบนี้นะคะ ส่วนไซส์ L ถึง XL นะคะ รอบสะโพกอยู่ที่ 35 ถึง 47 นิ้วแบบนี้นะคะ บรรจุในถุงใสจำนวน 7 ชิ้น นะคะ กางเกงแบบนี้นะคะ มีความยืดหยุ่นสูงเลยค่ะแบบนี้ใส่สบาย มีขอบขาตั้ง นี้นะคะ ด้านในจะเป็นสำลี แบบนี้ ผิวสัมผัสเนียนนุ่มแบบนี้นะคะ ด้านนอกจะเป็นผิวสัมผัสคล้ายผ้า ผู้สวมใส่จะรู้สึกนุ่มสบายไม่ระคายเคืองค่ะ